ทุกคนครับวันนี้มีไอเดียดีๆสร้างอาชีพมาฝากอีกแล้วครับนี่วันนี้เนี่ยเป็นร้านหนึ่งที่ต้องบอกว่าขายดีมากๆครับเห็นกระทะเรียงรายแบบนี้ใช่แล้วครับเขาขายข้าวน้ำพริกกะปิปลาทูทอดชะอมชุบไข่ทอดแล้วก็มะเขือชุบไข่ทอดครับแค่ได้ยินชื่อว่าข้าวน้ำพริกเนี่ยก็น่ากินแล้วใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าเป็นอาหารที่คนไทยเนี่ยคุ้นเคยคุ้นชินกันเป็นอย่างดีเลยพอมาทำงานอยู่ในกรุงเทพโอ้จะกลับบ้านไปคิดถึงน้ำพริกรสมือแม่ก็นานกว่าจะได้กินนี่เลยครับร้านแบบนี้แหละตอบโจทย์จุดเด่นของร้านนี้เลยนะครับก็คือทอดใหม่ทำใหม่และที่สำคัญเปลี่ยนน้ำมันใหม่ทุกวันเลยครับแค่เราเดินผ่านร้านเราเห็นเขาทอดใหม่ทำใหม่แบบนี้เนี่ยก็ชวนกินแล้วใช่ไหมล่ะครับทุกคนนี่แหละคือเคล็ดลับในการดึงดูดลูกค้าครับถ้าเราทำสดใหม่แล้วน่ากินแบบนี้รับรองว่าลูกค้าใหม่ๆที่ไม่เคยกินของเราเนี่ยพอได้มากินแล้วจะต้องติดใจในรสชาติของเราแน่นอนฉะนั้นแล้วไม่ว่าใครจะขายอะไรการจัดหน้าร้านการทำให้ลูกค้าเห็นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยครับมีมะเขือมีชะอมชุบไข่แล้วใช่ไหมครับก็ต้องมีผักด้วยนี่เขาจัดผักใส่กล่องดูดีมากสะอาดสะอ้านทั้งผักสดผักลวกแล้วดูนี่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ชอบมากเลยก็คือชะอมกับมะเขือเนี่ยมะเขือเขาหั่นชิ้นใหญ่ใส่ชะอมก็ใส่เยอะใส่เต็มส่วนปลาทูก็ทอดใหม่ๆร้อนๆวางโชว์หน้าร้านแบบนี้เลยครับโชว์เป็นกองภูเขาแบบนี้เลยอะแล้วเขาก็มีให้เลือกด้วยนะว่าปลาทูตัวเล็กกับปลาทูตัวใหญ่ปลาทูตัวเล็กเนี่ยจะเอาไว้ใส่เป็นชุดข้าวนะครับนี่แบบนี้เลยดูสิมีปลาทูมีผักแล้วใช่ไหมครับขาดไม่ได้ก็คือนี่เลยน้ำพริกครับน้ำพริกเนี่ยเขาก็ใส่กระปุกใหญ่ๆวางโชว์หน้าร้านเหมือนกันตักสดๆมีให้ลูกค้าเลือกครับอันนี้ก็คือน้ำพริกปลาทูนะครับส่วนอีกอันนึงก็คือน้ำพริกกะปิเขาก็มีให้เลือกว่าจะเอาเผ็ดน้อยหรือว่าเผ็ดมากก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับเห็นไหมครับว่าเพียงแค่เมนูข้าวน้ำพริกธรรมดาใครจะคิดว่าทำออกมาแล้วจะน่ากินแล้วขายดีได้ขนาดนี้ใครที่ไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีก็ลองเอาเป็นอีกหนึ่งไอเดียทางเลือกสร้างอาชีพก็ได้นะครับลองมองรอบๆตัวเรานี่แหละว่าเอ๊ะเราชอบอะไรแล้วกับข้าวที่บ้านเราเนี่ยมีอะไรที่เป็นเมนูเด่นของที่บ้านบ้างก็ลองเอามาต่อยอดพัฒนาแล้วก็ลองทำขายดูก็ได้นะครับถ้าใครยังไม่เก่งยังไม่ถนัดก็ค่อยๆหัดค่อยๆพัฒนาต่อไปนะครับเก่งแน่นอนนี่เราดูร้านนี้นะครับเขาเนี่ยใส่ใจมากๆเขาตักข้าวใส่กล่องเสร็จแล้วเขาก็จะเอาพลาสติกมาวางหนึ่งชั้นเพื่อกันไม่ให้น้ำมันจากปลาทูหรือว่าของทอดของเราเนี่ยซึมลงไปที่ข้าวครับเพื่อบางคนยังไม่ได้กินทันทีอาจจะเก็บไว้กินมื้อเที่ยงหรือมื้อเย็นข้าวน้ำพริกของเราก็จะไม่เซ็งแล้วถ้าใครอยากชิมร้านนี้ตามกันมาได้ที่ตลาดเศรษฐีข้างตึกเนชั่นบางนาครั้งหน้าทางสายกินจะมีไอเดียดีๆอะไรเด็ดๆมาฝากอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ